เอ่อมาเจอกับบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะครับ เรียกได้ว่าสอนทุกที่ทุกเวลา โอเคนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าเรื่องของความชัดเจนในทุกๆงานที่ทำเรื่องเงินเนี่ยความชัดเจนในเรื่องทุกๆงานที่ทำในเรื่องของเงินนะครับ เคย อย่างที่บอกนะครับ บริษัทเล็กก็ส่วนใหญ่จะเหมือนทำแบบไม่มีระบบ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะจ้างงานบางทีจะไม่ค่อยมีระบบ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราอยากจะไปจ้างฟรีแลนซ์นะครับ หรือเราอยากที่จะจ้างเมื่อเราได้งานมา เราแล้วลูกค้าบอกว่าอยากจะจ้างงานเรา เราก็อาจจะคิดว่าเราได้งานชัวร์ๆโอเคนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนเราไปจ้างฟรีแลนซ์เราก็อาจจะคิดว่าฟรีแลนซ์น่ะพอใจกับสิ่งที่เราบอกชัวร์ๆโลกในความเป็นจริงกับโลกแห่งความฝันมันก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ในความเป็นจริงก็คือ มีคนฟ้องร้องกันเยอะมากนะครับ ในสายไอทีฟ้องร้องเยอะมากก็คือในเรื่องของเช่นทำงานไปลูกค้าไม่จ่ายเงินทำงานไปลูกค้ายกเลิกทำงานไปลูกค้าขอเงินคืน นี่คือในแง่ของบริษัทที่รับงานหรือฟรีแลนซ์ที่รับงานนะครับ นี่คือปัญหาที่เจอแน่นอนแทบทุกแทบทุกคนนะครับเขาเขาบอกว่าฟ้องร้องกันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่จ่ายเงินลูกค้าเปลี่ยน requirement งานไม่จบนะครับ เกิดปัญหานี้แน่นอน หลักๆ คือไม่มีเอกสารนั่นเองนะครับ ไม่มีเอกสารหรือสัญญาที่ระบุชัดเจนในเงื่อนไขต่างๆ และทำงานไม่เป็นระบบนะครับ เช่นเดียวกันครับ สมมุติเราไปจ้างฟรีแลนซ์ปุ๊บ เราก็ให้ฟรีแลนซ์เริ่มงานนะครับ บางทีฟรีแลนซ์เริ่มงานจนจบฟรีแลนซ์ขอเงินจำนวนหนึ่ง สมมติงานนั้นอะเราเรามองตอนแรกว่าเรามีงบอยู่ สองพัน แต่ว่าพอทำจนจบปุ๊บฟรีแลนซ์ขอเงิน ห้าพัน ท้ายสุดก็จะเกิดการไม่พอใจทั้งสองฝ่ายนะครับฟรีแลนซ์ขอห้าพันเราบอกว่างบเรามีแค่ สองพัน เพราะว่าเรากะไปแค่นั้น ท้ายสุดก็เราก็ได้จ้างฟรีแลนซ์แค่ครั้งเดียว ทีนี้สิ่งที่ถูกคืออะไรล่ะ สิ่งที่ถูกก็คือก่อนเริ่มงานมีเอกสารทุกครั้งจบเลยแค่นั้นแหละ เอกสารนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปของอีเมล ในเรื่องของหลักฐานสัญญานะครับ ในเรื่องของสิ่งต่างๆ ตัวนี้ต้องชัดเจนก่อนที่จะเริ่มงานทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรารับงานมาหรือว่าเราจะจ่ายงานให้ฟรีแลนซ์ ถึงผู้ว่าจ้างเราจะบอกว่าเราได้งานชัวร์เราก็อย่าไปเชื่อนะครับ ยกเว้นเราจะสนิทจริงๆ แต่ถึงสนิทจริงๆก็ไม่ควรเชื่ออยู่ดี ควรจะมีเอกสารสัญญาชัดเจนนะครับ สิ่งที่ควรระบุในเอกสารสัญญาคืออะไรครับจำไว้แค่ สาม แกนครับ หนึ่ง scope of work นะครับ หนึ่ง scope of work สอง งวดจ่ายเงินนะครับ สอง งวดจ่ายเงิน สาม ค่าปรับนะครับ หรือว่าเอกสารหรือว่าส่วนที่ ส่วนที่ต้องเกิดขึ้นเมื่อมีการผิดสัญญา นี่แค่รายละเอียดเล็กน้อยนะครับ หนึ่ง scope of work ในแต่ละงวดนะ ชัดเจนด้วย scope of work ในแต่ละงวด สอง เงินที่จะได้รับในแต่ละงวดนะครับ สาม ค่าปรับหรือว่าเงื่อนไขในการยกเลิกสัญญานะครับ สาม ข้อนี้ต้องดูให้ชัดเจน แต่ว่าจริงๆมันจะมีรายละเอียดอื่นๆนะครับ อีกมากมาย แต่ว่าแค่สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ แค่ สาม ข้อนี้ก็ให้ชัดเจนแล้ว ฉะนั้นจำไว้นะครับ ก่อนเริ่มงานทุกอย่าง สาม สิ่งนี้ต้องชัดเจน และมีเอกสารกำกับ